ไมค์ลอยคู่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าจะเป็นไมค์ติด rack มีให้เลือกตั้งแต่ สองพัน กว่า
ไมค์ลอยชาร์จได้ไหม
ชาร์จได้เป็นไมค์ชาร์จหมดแล้วกลางก่อนนะวิธีการแต่ง อี คิว นะลูกค้าเอาไว้กลางก่อน แล้วเราเราฟังเสียง อันนี้เบสกลางแหลมเหมือนกันเอาไว้กลางก่อน เราอย่าเติมผงชูรสเข้าไป เริ่ม เบส แหลม นี่กลาง ต่อตรงเข้าเนี่ย ต่อตรงเลยเนี่ย มันจะได้สัญสัญสัญญาณที่ชัดกว่า บูชัดกว่าบลูทูธเสียบเข้าโน้ตบุ๊กเข้าทีวีได้เหมือนกันสายยาว ห้า เมตร ตัวนี้ สี่ร้อย บาทเป็นสายสโลสายสายทำเองนะ ปกติสามเมตรมันมันสามร้อยบาทเองฮะเราเสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปปั๊บ เราต้องเอาบลูทูธที่เราเชื่อมต่อที่เครื่องไว้เนี่ย เอาออกมาก่อน เรามาต่อตรง ต่อตรงแล้วก็เปิดเพลงได้เลย